ครับผมสวัสดีครับพบกันแล้วครับกับ channel คนขาย Sony นะครับ วันนี้มาพบกับสินค้าใหม่อีกแล้วครับชื่อรุ่นสินค้าชื่อว่ารุ่น 49X 7000F นะครับ ก็เป็นอาทิตย์นี้เป็นรุ่น 7000 มาทยอยเข้ามาเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมมาแกะกล่องกันเลย
ลอกนี่เลยไหม จะลอกนี้หรือจะไปเอากล่องลอกนี้ เอามือลอกออกนี่ นี่ลอกมือบวมนั่น มือบวมเลยเหรอเอ้า ใช้ตัวนี้ ดันขึ้นนี้ดัน
โอเค เจอขาเจอคู่มืออะแดปเตอร์ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะวางกันนะครับ ครับผมก็จะเจอ ขาอะแดปเตอร์ปลั๊กไฟครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาประกอบขากันนะครับ ครับประกอบขาก็เนี่ยฮะ โดยการ ถ้าคนเดียวก็เนี่ยฮะประกอบขาโดยการ เอาทีวีนอนหายขึ้นหายกับโซฟาหายกับกล่องมันก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ขันน็อต เนี่ยครับขันน็อต2ตัว2ข้าง นะครับ โอเค ครับ49ปลั๊กไฟเป็นอะแดปเตอร์นะครับก็19โวลต์.5เหมือนกันครับผม 19.5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาทีวีขึ้น shelf กันนะครับ ครับผมขึ้น shelf แล้วก็มาตั้งค่ากันเหมือนเดิมครับ Sony ก็เนี่ย ตั้งเลือกภาษาเลย เลือกตกลงเลย ข้ามไปก่อนครับอินเทอร์เน็ตยังไม่ต่อเลือกเอเชียเลือกไทยแลนด์ครับ ปิดไป ปิดไปที่ต้นทีวียังไม่จูน เสร็จแล้วแค่นี้ครับ โอเคมาดูฟีเจอร์กันครับก็ ตัวนี้เป็น New 2018 นะครับรุ่นว่า 49X 7000F นะครับ ความละเอียด 4K HDR นะครับเป็น Smart TV ครับมี Smart Plug and Play มี Wi-Fi Built-in นะครับ HDMI 3 ช่อง แล้วก็ USB 3 ช่องนะครับ นี่หน้าตาเมนูก็สวยขึ้นใช้งานง่ายขึ้นครับ เข้าตั้งค่าอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้น รุ่นปีนี้ตั้งค่าอินเทอร์เน็ตทางหน้าบ้านแบบนี้ผมยังไม่ได้ลงให้ดูนะครับ แต่การเข้าไปข้างในแล้วก็จะเหมือนกับคลิปที่ผมเคยลงไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ลงภาพนะครับ โอเค รุ่นย้ำอีกทีนะครับ 49X 7000F นะครับ ปีนี้ก็ลงท้ายด้วย F นะครับ ราคาเท่าใดเดี๋ยวมาดูกัน ครับผมสำหรับ 49X 7000F นะครับ ราคาอยู่ที่ 23,990 บาทนะครับ ส่วนจะมีโปรโมชั่นยังไงมีส่วนลดยังไงนั้นสอบถามได้ตามห้างสรรพสินค้าและหน้าร้าน Sony Center ได้เลยนะครับ สำหรับการ unbox รุ่น 49X 7000F ก็ ขอจบลงแค่นี้นะครับ ยังไงขอ ให้ติดตาม channel คนขาย Sony และช่วยกด Subscribe ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ